สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง AutoCraze Garage ช่องรีวิวรถยนต์ที่นำเสนอข้อมูลใหม่ล่าสุดจากทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ไฟฟ้าไฮบริดหรือเครื่องยนต์สันดาปที่นี่คุณจะได้พบกับการรีวิวที่ครบถ้วนทั้งดีไซน์ สมรรถนะและฟีเจอร์ก่อนจะเริ่มต้นคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม AutoCraze Garage เพื่อไม่พลาดการอัปเดตรีวิวรถรุ่นใหม่ๆที่น่าสนใจ วันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับ 2026 โตโยต้า แคมรี่ รถซีดานขนาดกลางที่หลายคนรอคอย และเป็นรุ่นยอดนิยมที่ถูกพัฒนามาอย่างต่อเนื่องจนก้าวเข้าสู่เจเนอเรชันใหม่ โตโยต้า แคมรี่ ปี 2026 มาพร้อมการปรับโฉมครั้งใหญ่ทั้งในด้านดีไซน์เทคโนโลยีและสมรรถนะเพื่อให้ตอบโจทย์ทั้งความหรูหราและความทันสมัย ดีไซน์ภายนอกของ Camry ใหม่สะท้อนความสปอร์ตและความหรูหราไปพร้อมกัน กระจังหน้าดีไซน์ใหม่ที่ให้ความรู้สึกดุดันมากขึ้น ไฟหน้า LED แบบบางเฉียบที่มาพร้อมไฟ Daylight ดีไซน์ล้ำสมัย กันชนหน้าและเส้นสายรอบคันถูกออกแบบให้ไหลลื่นเพิ่มความโฉบเฉี่ยว ด้านท้ายมาพร้อมไฟท้าย LED ดีไซน์ใหม่ที่ให้ความรู้สึกกว้างและมั่นคง ล้ออลลอยขนาดใหญ่ถูกออกแบบให้ดูพรีเมียมและเสริมภาพลักษณ์ความสปอร์ตได้อย่างลงตัว ห้องโดยสารภายในของ Toyota Camry 2026 เน้นการผสมผสานระหว่างความสะดวกสบายและเทคโนโลยี เบาะนั่งถูกออกแบบให้รองรับสรีระ วัสดุที่ใช้มีคุณภาพสูงและเพิ่มความหรูหราด้วยการตกแต่งแบบพรีเมียม แผงหน้าปัดมาพร้อมหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ที่เชื่อมต่อสมาร์ทโฟนได้เต็มรูปแบบ ทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto ระบบ Infotainment ถูกพัฒนาให้ใช้งานง่ายขึ้นและตอบสนองเร็วขึ้น ระบบเสียงรอบทิศทางคุณภาพสูงช่วยให้ทุกการเดินทางเพลิดเพลินมากกว่าเดิม ในด้านเทคโนโลยี Camry 2026 อัดแน่นไปด้วยระบบความปลอดภัย Toyota Safety Sense รุ่นใหม่ล่าสุดที่รวมถึงระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบช่วยเบรกฉุกเฉินระบบแจ้งเตือนการออกนอกเลนและระบบช่วยควบคุมพวงมาลัยรวมถึงกล้องรอบคันที่ช่วยให้ผู้ขับขี่จอดรถและควบคุมรถได้ง่ายขึ้น ความปลอดภัยยังได้รับการเสริมด้วยถุงลมนิรภัยรอบคัน ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัวและระบบกระจายแรงเบรกอัตโนมัติ สมรรถนะการขับเคลื่อนของ Toyota Camry 2026 มีให้เลือกทั้งรุ่นเครื่องยนต์เบนซิน ไฮบริดและอาจมีรุ่น Plug-in Hybrid สำหรับตลาดบางประเทศ เครื่องยนต์ถูกปรับปรุงใหม่ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ประหยัดน้ำมันและปล่อยมลพิษน้อยลง รุ่นไฮบริดถูกพัฒนาให้การตอบสนองดีขึ้นและให้กำลังที่นุ่มนวล การขับขี่มั่นคงด้วยช่วงล่างที่ปรับจูนใหม่ให้เกาะถนนได้ดียิ่งขึ้น อีกจุดเด่นของ Camry ใหม่คือการออกแบบให้มีโหมดการขับขี่ที่หลากหลาย เช่นโหมดประหยัดโหมดสปอร์ตและโหมดมาตรฐานทำให้ผู้ขับสามารถเลือกปรับรูปแบบการขับให้เหมาะกับสภาพการใช้งานได้ ไม่ว่าจะเป็นการขับในเมืองที่ต้องการความประหยัดหรือการขับทางไกลที่ต้องการพละกำลัง โตโยต้า แคมรี่ 2026 ยังคงเป็นรถซีดานที่ผสมผสานระหว่างความหรูหรา ความปลอดภัยและสมรรถนะการขับขี่ได้อย่างลงตัว เหมาะสำหรับคนที่มองหารถครอบครัวที่ตอบโจทย์การใช้งานรอบด้าน พร้อมดีไซน์ใหม่ที่ทำให้ภาพลักษณ์ดูพรีเมียมและทันสมัยยิ่งขึ้น นี่คือรายละเอียดรีวิวของ Toyota Camry 2026 จาก AutoCraze Garage หากคุณชื่นชอบคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมกดติดตาม AutoCraze Garage และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดรีวิวรถรุ่นใหม่ๆที่จะนำมาอัปเดตอย่างต่อเนื่อง ขอบคุณที่ติดตามชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า